โอ้วันนี้ได้เจองูใหญ่ครับโอ้ย เฮ้ย
ถือดิถือดิถือดิ
เฮ้ยทุกคนงู งูอย่างงูตัวบักดำหนึ่ง โอ้งูทุกคนสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kumคนมักไปครับทุกคนผมชื่อ Kumนะครับ เมื่อนี้ผมก็ได้มาที่วัดป่าดอนบ้านเทือนครับหลังจากที่พระอาจารย์ กลับมาจากสปปลาวไปซอย น้ำท่วม อยู่สปปลาวครับทุกคนประมาณ สามสี่ มื้อแล้วครับผมกลับมาได้เข้ามาเนาะเมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาเพราะว่าพระอาจารย์ก็ได้กลับมา นี่ครับทุกคนเองก็จะเป็น บริเวณวัดครับก็เมื่อนี้ก็มีคนมาหน่อยเนาะเพราะว่าอาจจะว่ายังพระอาจารย์ยังไม่มาครับซะเพราะว่าอาจารย์เราก็ไปหลายมือเนาะเนี่ย บรรยากาศของวัดป่าดอนบ้านเทือนก็ เงียบๆหน่อยนะครับทุกคนก็คงจะประมาณบ่ายๆพวกแหละครับทุกคนก็จะสี มีมาครับทุกคน ทางในก็จะมีนั่งอยู่ประมาณสองสามสิบคนนี่ครับ สามสี่มื้อที่ผ่านมาผมก็บ่ค่อยได้บ่ได้เข้ามาถ่ายเพราะพระอาจารย์เราบ่อยู่เนาะผมก็ได้ไป เเดินทางไป เสาะหาพระอาจารย์ที่ บอกหวยเลขเด็ดให้มาให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันหลายหลายที่นะครับทุกคนก็ใคร อยากอยากรู้ว่า วัดไหนที่ไหนแล้วก็อาจารย์ที่ไหนมั่งก็เข้าไปชมใน ในช่องได้นะเพราะว่าผมลงคลิปไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทุกคน แต่ว่าที่ผมไปเนี่ยก็มีอยู่สองที่ครับที่โอ้บอกแม่นมากครับทุกคน ที่แรกเนี่ยก็จะเป็น จอมปลวกใช่ไหมครับทุกคนก็คงจะรู้ดีว่าจอมปลวกเนี่ยให้เลขหนึ่งเจ็ดสามใช่ไหมครับแต่ว่าก็มีอีกที่หนึ่งครับ หลวงปู่นาค ไม่ใช่พระนะครับปู่นาค ที่ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจผมก็ไม่รู้จักนะครับทุกคนเอ่อพรพารวยได้เอ่อพาผมไปนะครับผมก็ไม่รู้จักว่าปู่นาคนี่เป็นใครอยู่ที่ไหนรู้แต่ว่าอยู่เอ่อในอุดรนะครับทุกคน ผมก็ได้ไปถ่ายนะครับได้ไปกับพรพารวยแล้วก็ไปถ่าย ปู่นาคนี่ก็ให้มาสองชุดครับชุดแรกนี่ก็จะเป็นสามเจ็ดห้าครับทุกคน อ่ะสามเจ็ดห้าผมก็เลยนั่งฟังเอ๊ะมันคุ้นๆนะเหมือนกับ เลขที่อยู่ จอมปลวกนะครับปู่เสรีนะครับที่หนองบัวลำพูครับ ชุดที่สองก็จะเป็นสามเจ็ดเจ็ด แล้วก็แกก็บอกว่าให้ซื้อสามเจ็ดเจ็ดสามนะแล้วรองก็เจ็ดเจ็ดประมาณนี้ผมก็นั่งคิดคิดไปคิดมาก็ ใกล้จะเลขหัวจะออกใช่ไหมครับผมก็เลยว่าเออถ้าไม่ซื้อถ้ามันออกมาก็น่าจะเสียดายนะครับผมก็เลยเออตัดสินใจไปซื้ออ่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อ่าอันนี้เป็น อ่าแล้วก็ได้ไปหนึ่งตัวครับทุกคนก็จะรู้ครับหนึ่งตัวได้เท่าไหร่ครับเนาะ ก็ <coughs> งวดหน้าก็คงจะไป เอ่อเก็บบรรยากาศแล้วก็นำเลข วันนั้นนะครับวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยวันพุธนะครับถ้าทุกคนอยู่แถวหนองบัวลำพูก็สามารถไปได้ครับอยู่ที่บ้านภูเงินนะครับ อยู่กลางอำเภอเลยครับ ถ้าใครอยู่แถวนั้นก็คงจะรู้จักนะครับทุกคนก็สามารถไป ชมไป ไหว้ไปกราบไหว้จอมปลวก รูปเหมือนปู่เสรีได้ครับแต่ผมก็ จะไปถ่ายบรรยากาศเพราะว่าเขาทำพิธีบ่ายสามโมง ช่วงวันพุธนะครับวันพุธ โต๊ะก่อนหวยจะออกนะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นบรรยากาศครับ เนี่ย เออวันนี้นี่ก็สบายๆครับทุกคน แต่พรุ่งนี้นี่พรุ่งนี้ก็จะเป็นวัน วันศุกร์เนาะวันศุกร์เสาร์ที่น่าจะมีคนเยอะอยู่ แต่ผมก็ไม่ได้ไปที่ ไปด้วยกับพระอาจารย์นะแต่ว่าผมก็อยากไปแหละแต่ว่าก็คง ไปเกะกะมัน พระอาจารย์เปล่าๆเนาะ <coughs> วันนี้ผมก็ได้เดินทางมาแต่เช้าตอนนี้ประมาณสิบโมงแล้วครับทุกคน สิบโมงก็มีญาติโยมมันญาติโยมมานั่งรอกัน
พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าอานาปานสติก็คือดูลมหายใจ กำหนดตั้งจิตอธิษฐานพุทโธก็ได้ ใครที่ยังไม่เคยทำก็จะร้อนตัวแต่ใครที่เคยทำเรียบร้อย มันก็จะโอ้นั่งปุ๊บ ใจเป็นสมาธิปั๊บ โอ้ถ้าใครนั่งสมาธิได้ดวงการเงินการงานก็เปิด เออการเงินการงานธุรกิจการงานก็เปิด แต่ถ้าใครทำไม่ได้ ทำอะไรมันก็ติดติดขัดขัด โอ้ชักหน้าไม่ถึงหลังเงินไม่อยู่กระเป๋าบ้างผัวไปมีเมียน้อยบ้างเมียเล่นชู้บ้างอะไรทำนองนี้ แต่โยมพระอาจารย์จะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง สมัยครั้งพุทธกาลอยู่ มีผู้ชายคนหนึ่งเขาชอบสวดมนต์ เขาชอบฟังเทศน์ฟังธรรม ตื่นเช้ามาเขาก็ใส่บุญทำเอ่อทานใส่บาตรทำบุญเลยนะ เสร็จเรียบร้อยอยู่มาวันหนึ่ง เขาก็เลยว่าเอ๊ะชีวิตของเราเนี่ยอยากจะไปบวช แกก็ไปบวช ไปบวชเสร็จเรียบร้อย แกก็เห็นคนอื่นบรรลุเป็นพระอรหันต์บ้างโอ้แกก็คิดในใจแม่ เขาทุกคนบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วยังเหลือแค่เรา ที่เราจะทำยังไงรีบภาวนา รีบภาวนาดูลมหายใจเข้าออก เสร็จเรียบร้อยเขาก็ รู้ เห็นความจริง ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา โอ้เสร็จเรียบร้อยเขาบรรลุเป็นพระอรหันต์ พอบรรลุเป็นพระอรหันต์ปุ๊บ พวกเดรัจฉีหรือว่าพวก นิคนหรือว่า พวกศาสนาอื่นก็มาท้า บอกว่าศาสนาของเจ้านี่สอนอะไร ต่างคนก็ตอบไปต่างอะไรอย่าง เสร็จเรียบร้อยพระพุทธเจ้าท่านตอบเองศาสนาของเราเนี่ยสอนความทุกข์ สอนให้คนรู้ความทุกข์สอนให้คนรู้ธรรมะ สอนให้อยู่กับปัจจุบันสอนให้พึ่งพาตัวเองอัตหิอัตโนนาโถโกหินาโถปโรชิยา อัตนาหิสุทันเตนะ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนบุคคลใดเล่าจะเป็นที่พึ่งของเราได้ ในเมื่อเราฝึกฝนตัวเองมาดีแล้ว เนอะเห็นไหมโยม พระพุทธเจ้าท่านบอกให้พึ่งพาตัวเอง โอ้บางคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะพึ่งพาตัวเองนี่มันต้องทำยังไงพระอาจารย์ พึ่งพาตัวเองก็คือ อันดับแรก เราต้องเปลี่ยนนิสัยของเราก่อนจากที่เป็นคนกินเหล้าเมาสุราโอ้ ก็เปลี่ยนอย่ากินเหล้าอย่าเมาสุราถ้ากินได้ก็กินเบาได้ก็เบาอะไรทำนองนี้เสร็จเรียบร้อยพอพระพุทธเจ้าเทศนาเสร็จเรียบร้อย โอ้โหนี่คนห่มฟ้าพวกนักบวชต่างศาสนาก็กลับเนื้อกลับตัวหันใจมาบวชกับพระพุทธเจ้า พอมาบวชกับพระพุทธเจ้าท่านก็สอนธรรมะเรื่องอริยสัจสี่ เรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ก็บรรลุเป็น พระโสดาบันอรหันต์อนาคามีสกนาคามีแต่โยมโยมมาวันนี้พระอาจารย์คิดว่าโยมไม่คง เออยังไม่ถึงมรรคผลนิพพานก็ไม่เป็นไร เออขอให้ได้กลับไปแล้วได้ขายที่กลับไปแล้วให้ได้มีโชคกลับไปแล้วให้หมดหนี้ก่อน อันอื่นว่าทีหลังบางคนนี่มาขอพรว่าอาจารย์โยมนี่ตั้งจิตตั้งใจมาขอพรให้มีโชคมีลาภมีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบุญบารมีเออโยมขอเป็นเศรษฐีร่ำรวย ทำนองนี้บางคนนี่โอ้ยบอกว่าอาจารย์ผัวโยมเพิ่งตาย โยมจะมาขอผัวฝรั่งคนรวยๆพูดเหมือนพระมีฝรั่งไว้ในเป็นตู้เก็บๆเออก็หลายคนก็หลายอย่าง เพราะว่าอะไรโยมเนี่ยมนุษย์มนาของคนเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเราประนมมือขึ้น